อุ้มรักนะฮะ จาก tastesotalk dot com วันนี้เราจะพามาจิบกาแฟเก๋ๆกันที่คาซาลาแปงสาขาใหม่ล่าสุด สุขุมวิท ห้าสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าสาขานี้เขาเจ๋งขนาดไหนนะฮะ ไปดูเลย นี่นะครับ สาขานี้ตั้งอยู่ที่ The Quarter Hotel อ่อนนุชนะครับ เป็นโรงแรมในซอยสุขุมวิท ห้าสิบแปด เรียกว่าใจกลางเมืองเลยนะฮะ ใกล้รถไฟฟ้าอ่อนนุช แล้วก็บางจาก นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากเมนูก็จะมีเมนูลับ เมื่อกี้ผมแอบเข้ามาสั่งเมนูลับเอาไว้แล้ว ชื่อว่าชาคีล่า เดี๋ยวไปดูว่าเมนูลับมันเป็นยังไงนะฮะ นี่คือบรรยากาศข้างในร้านนะครับ คาซาลาแปงสาขาสุขุมวิท ห้าสิบแปด ข้างบนเขายังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ
สวัสดีค่ะคาซาลาแปงนะคะ ก็ร้านเราเนี่ยจะมีชื่อคอนเซ็ปต์แบบใหม่จากคาซาลาแปงปกตินะคะ ภายใต้แบรนด์คำว่า Slow by Casa La Pang ค่ะ ก็สำหรับร้านนี้นะคะ เราก็จะมีความพิถีพิถันในเรื่องของเครื่องดื่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของตัวสลับเนี่ย เราก็ทำการคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็มากยิ่งขึ้นในเรื่องของคำว่า slow เนี่ย เราจะใช้เวลาและก็ความพิถีพิถันในการทำเครื่องดื่มมากยิ่งขึ้น โดยมีคอนเซ็ปต์คำที่ว่า everything take time ลูกค้าจะได้รับเครื่องดื่มที่ดีจากเราด้วยความพิถีพิถันมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้มาลองทานแบบตัว slow bar มากขึ้นนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ slow bar มากมายให้ลูกค้าได้เลือก ไม่ว่าจะเป็น AeroPress Siphon หรือว่าเป็นตัว drip ที่เป็นที่แพร่หลายในเมืองไทยค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้มาลองทานที่นี่ดูนะคะ ค่ะสำหรับร้าน Slow ของเรานะคะ ช่วงเวลาในการเปิดเนี่ยจะเป็นช่วงเวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะสำหรับ location ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ The Quarter นะคะอ่อนนุชอยู่ภายในซอยสุขุมวิท ห้าสิบแปด ถ้าลูกค้าเดินทางผ่าน บี ที เอส มาเนี่ยก็สามารถลงที่สถานีบางจากหรือสถานีตรงอ่อนนุชได้นะคะ ก็จะมีสองสถานีที่สามารถลงได้ค่ะ ก็อยากให้ลองมาทำความรู้จักกับเครื่องดื่ม by คาซาลาแปงนะคะ ภายใต้ Slow ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม อ่ะ
แล้วก็จิ้ม あくびができるまで
โอเค
みんな忘れていつまでもอันนี้กาแฟส้มเป็นเมนูลับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นกาแฟส้ม たいのさ他の誰にも邪魔されず
อันโลนะถ้าตัวอื่นก็เปลี่ยนไว้ให้เขา
นี่ เมนูที่เราแอบมาสั่งไว้ ชาคิร่า น่าดื่มมาก โห ตอนแรกมันสวยกว่านี้นะ มันแบบมีพายฟองละเอียด แต่ว่าเดินออกไปถ่ายคลิปไง คือเขาจะมีส่วนผสมของ นี่เลย ส้มยูสุ แล้วก็ลิ้นจี่ แล้วก็กาแฟโคบู ผสมกันสามอย่าง รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่ ชากิล่า ชื่อแบบนักร้องละตินสาวเลย ชากิล่า โอ้หอมส้มมากฮะ อืม สดชื่น โอ้โคบูเข้มข้น หอมกาแฟแล้วก็ส้มยูสุ ชัดเจน ชัดเจน ลิ้นจี่นิดๆ ลิ้นจี่จะรู้สึกน้อยหน่อย refresh มาก ใครอยากแบบว่า refresh ร่างกาย แวะแบบหลบแดดร้อนๆนะ แวะเข้ามาเลย คาซาลาแปง สาขาสุขุมวิทห้าแปด โอ้โห ขอตัวจิบให้มันหมดนะครับ มีคุกกี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิมคุกกี้ โอ้โห คุกกี้นะครับ double choc เสิร์ฟมาในกล่องเก๋ไก๋ โว้ชิมดีกว่า ต้องชิมแล้วแหละ โอ้โห น่าชิมมาก น่ากินจริงๆ <laughs> อืม ช็อกโกแลตเข้มข้น อร่อย อืม เข้มข้นมาก ใครชอบเป็นช็อกโกแลต lover นี่ สุดยอดจริง
されずに青空が呼ぶまで。
อ่า อืม